สวัสดีค่ะ ของขวัญเองก็ มาแบบหน้าล้นๆนะเพราะว่าวันนี้จะมาลองกันแดดตัวหนึ่งให้ดูซึ่งขวัญใช้แล้วแบบชอบมากๆนะคะ คือแบบใช้มาต่อเนื่องประมาณ 2 เดือนแล้วแล้วมันก็กำลังจะหมดหลอด และนี่ขวัญก็เลยไปเอามาเพิ่มนะคะ นั่นก็คือกันแดดของ Chou นะคะ ตัวนี้คือ Oil Free Sunscreen นะคะ SPF 50 PA บวกบวกบวกหลายๆคนจะคุ้นยี่ห้อนี้เพราะว่ายี่ห้อเนี้ยมันอ่านว่าโชนะคะ คือขวัญอ่านว่าชูมาตลอดแต่จริงๆมันอ่านว่าโชนะ มันเป็นยี่ห้อเดียวกับเจ้าฟองน้ำนะคะ เจ้าฟองน้ำรูปไข่ที่มันเป็นสีม่วงสีชมพูนะคะ หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับเจ้าฟองน้ำนั่นมากกว่านะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขามีลายที่มันเป็นกันแดดด้วยนะ หลอดนี้สังเกตดีขวัญบีบใช้จนแบบมันเกือบหมดแล้วนะคะ เรามาดูสรรพคุณกันดีกว่านะว่ามันดียังไง แล้วทำไมขวัญถึงชอบใช้นะคะ กันแดดตัวนี้มันเป็นกันแดดแบบ physical physical คืออะไร กันแดดแบบ physical นั่นก็คือ กันแดดที่ไม่ใช้ส่วนผสมที่เป็นสารเคมี เพราะว่ากันแดดส่วนใหญ่ในท้องตลาดเราเนี่ยจะใช้สารเคมีเป็นส่วนผสมในการกันแดด มันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันทำให้มีโอกาสแพ้ได้ง่ายกว่า เพราะว่าเวลาสารกันแดดที่เป็นแบบเคมีนะคะ เวลาเราทาไปเนี่ย แล้วพอแดดมามันจะอมแดดไว้ใต้ผิว ซึ่งทำให้เกิดการระคายเคืองหรือว่าแบบผิวมันจะแดงขึ้นนะคะ แต่ว่า Physical Sunscreen เนี่ยจะใช้สารกันแดดที่เป็นสารจากธรรมชาติ เช่นซิงค์ออกไซด์แล้วก็ไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะ เป็นการสะท้อนแดดออกจากผิวเพื่อป้องกันการระคายเคืองของผิวนะคะ เจ้ากันแดดแบบ Physical Sunscreen เนี่ยเขา ถือว่ามันมีความเสถียรเนี่ยมากกว่าหรือเป็นเสถียรที่สุดเลยมากกว่าพวกกันแดดแบบที่เป็นเคมีนะคะอ่ะมาดูก่อนวิธีการใช้นะคะก็คือหลายๆคนอาจจะแบบปั๊มออกมาเลยนะแต่ว่าตอนแรกอะขวัญปั๊มไม่ออก ก็คือเราต้องบีบหลอดมานิดนึงบีบหลอดแล้วเราก็ เนี่ยบีบออกมาให้ดูเยอะๆเลยแล้วกัน เนื้อกันแดดนะคะจะเป็นสีขาวๆขุ่นๆแบบนี้แล้วก็แบบค่อนข้างแบบไม่เหลวอะค่ะ มันจะเป็นเหมือนเนื้อเจลทาง่ายมากๆขวัญจะลองทาให้ดูครึ่งหน้านะคะ เดี๋ยวซูมเข้ามาให้ดู อ่ะเดี๋ยวเราจะลองดูข้างนี้นะ คือมันเกลี่ยง่ายมากๆ แล้วคือขวัญรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็น primer ในตัวด้วย เพราะว่ามันช่วยปิดรูขุมขนได้นิดนึง แล้วก็ปรับสีผิวอะไรอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างโอเคเลย เดี๋ยวขวัญทาให้ดูครึ่งหน้านะ โอเคหลังจากที่นี่นะคะขวัญทาให้ดูครึ่งหน้านะอย่าลืมทาคอด้วยนะคะสำคัญมากพอเราทาไปครึ่งหน้าเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าข้างเนี้ยมันจะสว่างกว่าข้างนี้เนาะแล้วก็มันก็จะเนียนไม่เป็นคราบนะคะ ตัวนี้มันไม่มีส่วนผสมของรองพื้น เพราะว่าการที่มันกันแดดเนี่ยมีส่วนผสมของพวกรองพื้นหรือว่าพวกอะไรที่มันเป็นแบบสีเนื้อเนื้อค่ะ มันจะทำให้เกิดอาการอุดตัน เกิดเป็นสิวอุดตันได้ง่ายกว่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ล้างง่ายด้วยนะเพราะว่ามันไม่ได้กันน้ำหรือเป็นแบบ waterproof อะไรนะคะ คือคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้เลย แล้วก็เนี่ยนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย เพราะว่าแบบ ขวัญเป็นคนผิวมันมากใช่ไหมคะ ก็ระหว่างวันเนี่ยก็จะหน้ามันมากๆ แล้วตัวนี้คือช่วยคุมมันได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ คือถามว่าระหว่างวันมันมันขึ้นมาบ้างไหม มันก็ต้องมีบ้าง แต่ว่าคือตัวนี้มันเหมือนมันช่วยยับยั้งไม่ให้หน้ามันมันเยิ้มหรือว่าเครื่องสำอางเละเทะอะไร แต่ที่ขวัญชอบมากที่สุดเลยนั่นคือมันเหมือนเป็นเหมือน primer อย่างที่ขวัญบอกไปนะคะ คือทาปุ๊บเนี่ยผิวมันจะเนียนขึ้นมาระดับหนึ่งเลย แล้วก็ช่วยให้พวกรองพื้นหรือแป้งที่เราทาทับลงไปนะคะเซตตัวได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ โอเค นี่ขวัญก็ทาให้ดูทางหน้าแล้วนะคะ จะเห็นว่าผิวมันสว่างขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะคะ เหมาะมากๆกับใช้ในแบบ everyday เลยนะคะ คือใช้ได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ หลายๆคนจะสงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นสูตร oil free แต่ว่าถ้าคนหน้าแห้งใช้ได้ไหมขวัญก็จะบอกว่าใช้ได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันมีส่วนผสมของวิตามิน E แล้วก็ antioxidant ด้วยนะคะ ช่วยบำรุงผิวเข้าไปในตัวด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อย่างที่ขวัญบอกก็คือมันมี2ไซส์ ก็คือไซส์นี้ไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็ไซส์เล็กแบบ 15 ml นะคะ ราคา 300 บาท และตัวนี้ประมาณ 700 กว่าบาทนะคะ แล้วแต่ว่าช่วงนั้นมีโปรโมชั่นไหมนะคะแล้วตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยนะคะ เด็กน้อยก็ใช้ได้เพราะว่ามันเป็นกันแดดแบบ physical sunscreen นั่นก็คือมันไม่มีสารเคมีนะคะ ใช้ได้ปลอดภัยนะคะ ก็ไปลองหาใช้กันดูนะ ขวัญว่ามันเป็นกันแดดที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยแบบแพ้ง่ายใช้ได้ แล้วก็เป็น physical sunscreen ด้วยนะคะ ทาง่ายเหมือนเป็น primer นะคะ หน้าก็จะวิ้งวิ้งทั้งวัน ก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย